สวัสดีค่ะ มุกนะคะจากดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าวันนี้นะคะ มุกอยู่กับรถ คันนี้เลยเป็น Mitsubishi Pajero นะคะ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ และที่สำคัญเลยคันนี้เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ก็คือเกียร์ออโต้บวกเกียร์โฟร์นะคะ ขับสี่เลยอย่างที่ทุกคนก็น่าจะรู้กันนะคะ ทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรง เหลี่ยมๆแบบนี้หรือว่าที่หลายๆคนเนี่ยจะเรียกกันว่าปลาเหลี่ยมนะคะ ก็คุณลุงบอกว่าจะเป็นภาษาของพ่อค้า ที่เขาขายรถกันเรียกกันนะคะ ทรงก็จะได้เป็นทรงแบบนี้เลย ทรงเหลี่ยมๆเป็น เอส ยู วี ในยุคอ่าเก้าสิบนะคะ ทุกคนซึ่งมันมีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าจะสรรทรงต่างๆของเขานะคะ คันนี้เนี่ยได้เดิมๆไปเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเขากัน ด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าไฟหน้านะคะ ไฟตัดหมอกเนี่ยใหม่มากๆ ไม่มีแมลงตายด้านในไม่แตกลายงานเลย แล้วก็นี่ detail ตรงไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะมีแหลมๆตรงนี้ออกมา เป็น detail ที่หลายๆ คนอาจจะมองข้ามนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีนะคะ ไม่แตกเลย แล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยสวยมากๆ โลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็กันชนหน้า กันชนหน้าเนี่ยลูกค้าเขาแต่งมาในในยุคนั้นเลยสไตล์นั้นเลยนะคะ ก็คือจะได้ความดุดันที่มันส่งกับตัวรถไปด้วยนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างของเขากัน ด้านข้างของเขานะคะ body คันนี้เนี่ยจะได้เป็น two-tone แบบนี้นะคะ เป็นสีฟ้าเทา ล้อเนี่ยเผลอๆราคาจะเกือบเท่าๆรถเลยนะพี่ดอสเพราะว่า สมัยนี้น่าจะหายากแล้วนะคะ ล้อแบบนี้ก็คือ
หาไม่ได้แล้วล้อแบบนี้โคตรยาก
ใช่แทบจะหาไม่ได้แล้ว ถ้าหาต้องไปหาที่ไหนนะคะ
ก็ต้องย้อนเวลาอย่างเดียว เพราะว่าส่วนใหญ่พังเละเทะไม่ขายบางคนบ้าจัดยังไงบ้างเก็บไว้สะสม
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นล้อที่ในยุคนั้นเนี่ยเขาต้องแต่งแบบนี้ต้องใช้ล้อแบบนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ ส่วนใหญ่คนที่ พวกรถประมาณนี้นะคะ เขาก็จะใช้ล้อแบบนี้แหละทุกคน
ต้อง
ก็คือแพงอะ
ใช่
บอกได้คำเดียวว่าล้อแพงมาก
ขนาดบางคนนะขับรถใหม่ๆอ่ะแต่บ้าเกินอยากได้ล้อแบบนี้ทั้งๆที่รถตัวเองไม่เข้า
อืม อืม แต่มันเป็นความชอบของเขาไง
ใช่เขาก็เขาก็ยังต้องการมันเลยทำให้ ราคาเขาสูงขึ้นความต้องการของมนุษย์มากขึ้น
อืม แล้วก็ทรงโป่งของเขานะ สวยมาก ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยทุกคน แล้วก็ snorkel ตรงนี้นะคะ ที่ลูกค้าท่านเก่าเขาแต่งมา เพราะว่า คันนี้เนี่ยเขาแต่งเป็นสไตล์ที่เอาไว้ลุย
ใช่
แล้วก็พอมันมาติดบนนี้เนี่ย เวลาลุยน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะได้มีอากาศถ่ายเทเข้าไปที่รถ นะคะ โลโก้ตรงนี้โครเมียมเงาวิงนะคะ ไฟด้านข้างตรงนี้ไม่มีแตกไม่มีแมลงตายด้านในเลยในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะทุกคน แล้วก็ช่องไฟต่างๆของตัวรถนะคะ ตรงเป๊ะของท่านเก่าเนี่ยเหมือนเขาแต่งแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะคะ
ส่วนใหญ่เข้าเมืองมากกว่า
กระจก อืม เข้าเมืองไปเดอะมอลล์แบบที่พี่ดอสบอกนะคะ
ใช่
แล้วก็กระจกด้านข้างนะคะ เงาวิ้งเลย
อันนี้แพงมากนะ
อ่า
อันนี้เดิมของยุคนั้นเลยนะ แพงมากนะ คู่หนึ่งเนี่ย
ก็คือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยได้เดิมๆหมดเลยนะคะ
ต้องโชคดีมากเลยนะ ที่เราได้คันนี้กันมา
แล้วก็มากันที่ด้านบนของเขา มาพร้อมกับแหลกหลังคา พร้อมใช้งานมากๆนะคะ คือคันนี้ ชุดแต่ง รอบคันเลยที่มัน มันโอ้โหสภาพรถก็ดีอยู่แล้วนะคะ แถมได้ชุดแต่งที่พร้อมใช้งานทุกชิ้นเลย เดี๋ยวมุกจะให้มาดูด้านในของเขาก่อน แผงประตูนะคะ ไม่มีตำหนิเลย แผงประตูเดิมๆ แล้วก็เท่มาก อันนี้มุกชอบมาก มันคลาสสิกมากๆนะคะ นี่มันเป็นกระจกหมุนแบบนี้ทุกคน แล้วก็เวลาหมุนเนี่ยแทบไม่ต้องใช้แรงนะคะ เพราะว่ากระจกคันนี้เนี่ยลื่นมากๆ แล้วก็ฟิล์มของตัวรถเนี่ยเราติดมาให้เรียบให้เรียบ ฟิล์มรถติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลยนะคะ ด้ามจับต่างๆเนี่ยนี่ไม่มีหักเลยพลาสติกต่างๆนะคะ แล้วก็มากันที่เบาะของเขาที่สำคัญคันนี้เนี่ย เบาะสามแถว เอส ยู วี เบาะสามแถวนะคะ เป็นเบาะเดิมๆหมดเลย แล้วเบาะอยู่ครบหมดเลยนะคะ ปีกเบาะไม่มีล้มเลย อ่าแต่ว่าก็จะมีตำหนินิดหน่อย
ใช่แค่จุดนี้
และที่สำคัญคันนี้นะมันเบาะสปริงนะคะ ก็คือ มันมีแค่รุ่นนี้ด้วยนะทุกคนเบาะสปริง คือมันเหมาะมากเวลาที่เราไปขับรถลุยๆใช่ไหมคะ หรือว่าขับทางที่มัน ขับทางที่มันไม่เรียบอะทุกคน
อืม
เบาะเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ ไม่กระโดดกระเด้งอะค่ะ แล้วก็คอนโซลหน้า คอนโซลหน้าไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ภายในเนี่ยเดิมๆหมดเลย
ที่สำคัญได้ออโต้บวกโปรด้วยนะ
ใช่ไปกันดูไปดูกันที่เกียร์ก่อน คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้บวกเกียร์โฟนะคะ เหมาะมากๆที่ทุกคนจะเอาไปลุย พวงมาลัยนะคะ ไม่มีตำหนิอย่างที่ทุกคนเห็นเลยโลโก้ตรงพวงมาลัยนะคะ ตรงด้านล่างของพวงมาลัยตรงนั้น ชัดเจนมากๆ ยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ช่องแอร์ต่างๆเนี่ยไม่มีตำหนิเลยทุกคน ภายในเนี่ยสวยมากๆ ได้เดิมๆของเขาทั้งคันเลยนะคะ แม้กระทั่งพรมเนี่ยพรมยังใหม่อยู่เลย อ่าแล้วก็บันไดข้างตรงนี้ บันไดข้างตรงนี้ก็คือ แข็งแรงมากนะคะ ขึ้นไปกระโดดกระโดดก็ไม่หักทุกคน แล้วก็มาดูเบาะแถวที่สองกันดีกว่า เริ่มกันที่แผงประตูตรงนี้เลยประตูใหม่มากก็คือไม่มีตำหนิเลย ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าลายๆแบบนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ทุกคน แล้วก็ ตัวหนังตรงนี้เนี่ยไม่มีขาดเลย แล้วก็กระจกนะคะ เป็นกระจกหมุนๆนั่นแหละ ที่เขี่ยบุหรี่ต่างๆ อยู่ครบ แต่ก่อนพ่อมุกขับรถ อ่า มุกจำไม่ได้ว่ามันคือรถอะไร แต่ว่ามันก็จะมีที่แบบนี้เหมือนกัน มุกไม่เคยรู้ว่าว่ามันคือที่เขี่ยบุหรี่ มุกเอาไปใส่เปลือกลูกอม แค่เล่าให้พี่ดอสฟังเฉย แล้วก็ไปที่ตัวเบาะของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของเบาะแถวที่สอง ยังใหม่อยู่เลย ก็คือตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นผ้านะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนัง ตัวเบาะเนี่ยนั่งสบายมากๆ แล้วภายในนะคะ ตรงแถวที่สองเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ สามารถนั่งยืดขาได้สบายเลย พรมต่างๆเนี่ยใหม่แบบนี้เลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ขึ้นไปที่เพดานของตัวรถก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือไม่ห้อยเลย ไม่มีริ้วรอยหรือว่ารอยสีรอยอะไรเลยนะคะ แล้วก็อยากให้เห็นทรงต่างๆของเขานะคะ ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆคลาสสิกมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ รถรุ่นนี้ปีนี้นะคะ เขาก็จะเก็บเป็นของสะสมกันแล้ว เก็บเป็นรถที่เขาสะสมไม่ค่อยขายกันนะคะ คันนี้เราได้มาเพราะว่าลูกค้าเนี่ยมา turn กับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ของเรานะคะ แล้วก็ตรงนี้มันทำให้รถเนี่ยดูดุแล้วก็มีเสน่ห์ขึ้นมากๆเลยนะคะ ทุกคน มากันที่ไฟท้ายของเขาเลยตรงนี้ ไฟท้ายไม่มีตำหนินะคะ มีมันจะมีรอยริ้วรอยนิดหน่อยแหละ แต่ว่ามันไม่แตกนะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงตายด้านในเลย แดงแจ๊ดแน่นอน แล้วก็กันชนท้ายตรงนี้ แข็งแรงมากๆ แล้วก็ได้เดิมๆตั้งแต่ปีนั้นเลยนะทุกคน มันก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อย แต่ว่า ก็แทบมองไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็บันไดที่ลูกค้าเนี่ยเขาไปแต่งมาเป็นบันไดสแตนเลสนะคะ แข็งแรงมากๆ สามารถปีนขึ้นไปเวลาเก็บของอะไรได้เลย แล้วก็ล้อแม็กของเขาสไตล์เดิมๆก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นรถสไตล์นี้ ถ้าเป็นปีใหม่ๆ มันก็จะไปอยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมคะพี่ดอส อันนี้ก็จะได้แบบนี้ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในของเขากัน เปิดมานะคะ ข้างหลัง ถ้าอยู่ด้านในจะเปิดลงด้านหลังเนี่ยก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้เลย แล้วก็เวลาล็อกก็สามารถล็อกได้จากตรงนี้เช่นกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นหนังที่ไม่มีตำหนิเลย ไม่ขาดเลย แล้วก็ตะเข็บด้ายต่างๆ หรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยไม่มีตำหนิเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็มาดูด้านในตรงนี้กัน เบาะแถวที่สามเดิมๆนะคะ ยังอยู่อยู่เลย แล้วก็ไม่มีตำหนิด้วย สามารถกางแล้วก็นั่งได้ปกติเลย ภายในด้านหลังนะคะ พรมต่างๆ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ด้านในค่อนข้างกว้าง เนื่องจากที่เขาเป็น เอส ยู วี นะคะ เหมาะกับ ครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็เหมาะกับสายลุย เพราะว่าคันนี้เนี่ยทำมาเพื่อพร้อมลุย แล้วก็ นั่นแหละค่ะ ก็คือเหมาะกับครอบครัวใหญ่ แล้วก็ดู อันนี้ก็คือเดิม เดิมเดิมของเขาหมดเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คตรงนี้จะเห็นชัดมากนะคะ ด้านนี้ แล้วก็รอบข้างตรงนี้เลย แล้วก็มุกอยากให้ดูจากทรงรถด้านหลังตรงนี้นะคะ สวยมากๆ มากันที่ด้านข้างตรงนี้ เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ตรงนี้ก็ยังอยู่ทำให้รถมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนโป่งต่างๆ ฝั่งนี้ไม่มีตำหนิไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวหรือว่าไม่มีแม้แต่รอยถลอกเลยนะคะ ยางสวยมากส่งตัวรถมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน แผงประตูฝั่งนี้นะคะ ทุกคน ตัวผ้ากำมะหยี่ตรงนี้เนี่ยไม่มีตำหนิเลยไม่ขาดเลยนะคะ แล้วก็หนังต่างๆ ก็ไม่มีแตกเลยเช่นกัน นี่ เบาะจากฝั่งนี้นะคะ ไม่มีตำหนิเลย ตัวด้ายไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะ เบาะหนังไม่มีแตกผ้ากำมะหยี่เนี่ยไม่เป็นขุยเลย แผงประตูสวยมากค่ะทุกคน แล้วก็มากันที่ด้านในตรงนี้ ลิ้นชักต่างๆ สามารถเปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ช่องแอร์จากฝั่งนี้เนี่ยไม่มีแตกหักเลย แล้วก็นี่ตัวเบาะของเขานะคะ ปีกเบาะไม่มีล้ม ตะเข็บด้ายต่างๆเนี่ยไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลย ฝั่งนู้นนะคะเบาะคนนั่งเนี่ยอาจจะมีตำหนิแค่นิดนึงนิดเดียวจริงๆนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยไม่มีเลยทุกคน แม้แต่เบาะหนังของเขาเนี่ยไม่มีแตกเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าตัวปรับนู่นนี่นะคะ เดิมๆแบบนี้เลย แล้วก็บันไดข้างฝั่งนี้เช่นกันแข็งแรงมากๆนะคะ ริ้วรอยก็แทบไม่มีเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกัน กันที่ห้องเครื่องของเขานะคะ ห้องเครื่องเนี่ยได้เดิมๆเลย หลายๆ คนอาจจะคิดว่าแบบห้องเครื่องเก่าไปไหมหรือว่าอะไร แต่อยากให้ทุกคนคิดว่ามันคือข้อดีนะ เพราะว่าอันนี้ห้องเครื่องเดิมๆไม่ได้ถูกทำมา ไม่ได้ถูกเปลี่ยนมาเลยนะคะ คานหน้ามันต้องแบบนี้เลย รูต่างๆเนี่ยคมมากๆ แล้วก็เม็ดอาร์คเนี่ยเห็นได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ไล่ไปที่ฝั่งนู้นเลย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ยเราได้มาเราไม่ได้ไปแต่งหรือว่าไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็คือได้เดิมๆได้มาก็คือพร้อมขายแบบนี้เลย แล้วก็นู่น ด้านในสุดนะคะ เป็นป้ายมิตซูบิชิตรงนี้ ก็คือเดิมจนมันแห้งจนมัน เป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังเห็นอยู่ว่าเป็นป้ายของของเขาเอง
แล้วคราบดำๆอ่ะเป็นกันสนิมแบบโบราณตอนที่เขาพ่นไว้
อ่าที่มันเป็นคราบดำๆต้องบอกก่อนนะคะทุกคน คือมันมันคือการสนิมแบบโบราณนะคะ
มันอาจจะดูไม่สวยเหมือนสมัยเนี้ยแต่สมัยก่อนเขาทำกันอย่างนั้น
อืม ก็คือมันไม่ได้สวยเหมือนสมัยนี้เหมือนรถสมัยนี้หรือว่าวิธีการของเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะคะแต่ว่าคันนี้เนี่ยทุกคนอย่าลืมว่ามันคือรถปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาก็ต้องถูกดูแลแล้วก็บำรุงรักษามาในปีนั้นๆนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะทุกคน คันนี้ได้เกียร์ออโต้แล้วก็บวกเกียร์โฟร์เหมาะมากๆกับ คนที่ใช้รถลุยนะคะคันนี้เนี่ยชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยแต่งมาเพื่อพร้อมลุยจริงๆแล้วมันไม่ได้เอาไว้ลุยได้อย่างเดียวนะคะทุกคนบ้านไหนที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะคันนี้ก็เหมาะมากๆเพราะว่าเป็นรถ เอส ยู วี นะคะเบาะด้านในเนี่ยมีพร้อมนั่งได้ทุกเบาะแล้วที่สำคัญเป็นเบาะเดิมๆเลยนะคะคันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ อ่ามุกต้องบอกว่า คันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เนี่ยราคาสูงไปไหมหรือเปล่าอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะแต่ว่าอยากให้ดูดีคือคันนี้ได้เดิมๆสภาพพร้อมขับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะแล้วก็ชุดแต่งรอบคันแค่ชุดแต่งเนี่ยก็อาจจะเกินครึ่งของราคาตัวรถแล้วนะคะแล้วก็ ราคาอาจจะมี ถูกกว่านี้ก็ได้แต่ว่าสภาพรถของเราเราก็มั่นใจว่ามันพร้อมขับจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญ รถปีนี้รุ่นนี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยขายแล้วก็คือเขาจะเก็บไว้เป็น รถสะสมแล้วนะคะ ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ ดี ดี สามสี่ นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง แอท ไซน์ ดี ดี สามสี่ อย่าลืมเติม แอท ไซน์ ด้านหน้านะคะแล้วก็อยากมาดูรถอยากมาทดลองขับเนี่ยสามารถมาได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะคะร้านเราเนี่ยจะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยอยู่กึ่งกลางระหว่างปั๊มพีทีแล้วก็ปั๊มบางจากนะคะสำหรับวันนี้มุกก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ